You'll always be my day one. Day zero when I was no one.
สวัสดีค่ะเด็กๆก็วันนี้มาพบกับชีวะฉบับหน้าห้องสอบ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาสรุปเนื้อหาบทไหนเป็นพิเศษนะคะ วันนี้จะมาพูดรวมๆว่าการเตรียมตัวอย่างเช่นอยู่ม.4 ม.5 จะเตรียมตัวยังไงเพื่อที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้นะคะสำหรับม.6 ตอนนี้ก็สามารถฟังได้ด้วยนะคะ ว่าจะเอาตัวรอดยังไงเหลือเวลาอีกแค่นิดเดียวนะคะ อันดับแรกสิ่งที่จะต้องรู้นะคะในเรื่องของการสอบเข้าเนี่ยถ้าเวลากระชั้นชิดอย่างเงี้ย เราจะต้องเลือกทำอะไรก่อนนะคะสำหรับวิธีการที่1ก็คือ เลือกบทที่ออกสอบเยอะมาก่อนเลยนะคะสำหรับในวิชาชีววิทยาครูฟันธงให้เลยนะคะสำหรับบทที่ออกเยอะก็คือพันธุศาสตร์นั่นเองสำหรับคำว่าพันธุศาสตร์เนี่ยมันจะครอบคลุมในหลายบทเลยนะคะมีทั้งในเรื่องของเมนเดลนะคะกฎนอกเหนือเมนเดลนี่ก็ออกตลอดนะคะ2ก็คือจะเป็น molecular genetics ก็คือจะไปในเรื่องของพวก DNA replication transcription translation นั่นก็ยังอยู่ในหัวข้อของ genetic นะบางคนอาจจะคิดว่าคนละบทกับ genetic ไม่ใช่นะคะส่วนสุดท้ายก็คือจะเป็นเรื่องของ genetic ในระดับของประชากรซึ่งตรงนี้นักเรียนไม่ต้องท่องนะว่า genetic มีกี่ระดับนะคะสิ่งที่พันธุศาสตร์เน้นออกจะแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนที่นักเรียนสามารถท่องเข้าไปในห้องสอบได้เลยจะเป็น part บรรยายนะคะยกตัวอย่างเช่น กฎของเมนเดลข้อที่1ข้อที่2สอดคล้องกับการแบ่งเซลล์ข้อไหน นะคะหรือ ข้อใดต่อไปนี้เป็นการเปรียบเทียบระหว่างโพลียีนกับ multiple allele ได้อย่างถูกต้องอันนี้เขาเรียกว่าชีวภาคบรรยายคือแบบไม่ใช่ชีวภาคบรรยายพันธุศาสตร์ภาคบรรยายนะคะก็คือนักเรียนที่จะแบบ อ่านไปผ่านๆแล้วสามารถที่จะแบบทำได้นะคะถ้าเป็นกรณีของชีวะฉบับคำนวณเนี่ยนักเรียนต้องมีทั้งความเข้าใจแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของการฝึกทำโจทย์เข้าไปเยอะๆนะคะ ก็โจทย์ปีล่าสุดจะใกล้เคียงกับข้อสอบปีของเรามากที่สุดเพราะฉะนั้นก็ต้องทำย้อนในปีล่าสุดไปก่อนนะคะโอเคต่อไปเป็น part คำนวณนะคะของพันธุศาสตร์ สิ่งที่จะชอบออกก็คือในเรื่องของตาบอดสี ฮีโมฟีเลียนะคะ G6PD อะไรอย่างเงี้ยยีนที่อยู่บนโครโมโซมเพศนะคะที่เป็นยีนด้อยบนโครโมโซมร่างกายอย่างเงี้ยและที่สำคัญเลยก็จะชอบออกเรื่องของ pedigree นะคะการที่นักเรียนจะทำข้อสอบภาคคำนวณของพันธุศาสตร์ให้ได้คะแนนดีนักเรียนจะต้องมีพื้นฐานกฎของกฎการบวกกับกฎการคูณจะต้องแม่นนะคะว่าเอ๊ะใน part เนี้ยควรจะใช้กฎการบวกหรือกฎการคูณนะคะถ้ามันเป็น2เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเป็นอิสระต่อกันยกตัวอย่างเช่นโอกาสที่ลูกผู้หญิงตาบอดสี ลูกผู้หญิงกับตาบอดสีเป็น2เหตุการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นพร้อมกันได้ อันนี้ก็จะใช้กฎการคูณนะคะ แต่อย่างเช่น สองเหตุการณ์ไม่สามารถเกิดขึ้นได้พร้อมกัน ยกตัวอย่างเช่น เกิดเป็นเพศหญิงหรือเพศชายอย่างเงี้ย อันนี้ไม่สามารถใช้กฎการคูณได้ เพราะว่าเราต้องเลือกค่ะว่าเป็นหญิงหรือชายนะ อารมณ์ถ้ากฎการบวกก็ทอยลูกเต๋า1ลูก มีโอกาสที่จะขึ้นหน้า1กับโอกาสที่จะขึ้นหน้า2 สังเกตว่ามันเกิดขึ้นพร้อมกันไม่ได้ต้องเลือกถูกไหมคะ อันนี้เขาเรียก2เหตุการณ์ไม่เป็นอิสระต่อกันก็จะใช้กฎการบวก แต่ถ้า2เหตุการณ์อิสระต่อกัน ยกตัวอย่างเช่นทอยลูกเต๋า2ลูก โอกาสที่1ลูกจะขึ้น เป็นเขาเรียกว่าไงอะหน้า1อีกอันนึงขึ้นเป็นหน้า2 2เหตุการณ์นี้อิสระต่อกันก็สามารถที่จะ เอามาเป็นเรื่องของกฎการคูณได้นะคะสำหรับในกรณีของ pedigree นะคะ หลังจากที่ในเรื่องของจีโนไทป์ที่ชอบถามแล้วนะคะ ความน่าจะเป็นในรุ่นนี้รุ่นนี้ที่ชอบถามแล้ว สิ่งที่ฮอตฮิตไม่แพ้กันเลยก็คือในเรื่องของให้ pedigree มาแล้วถามว่า เนี่ยมันเป็น โรคทางพันธุกรรมแบบไหนยีนเด่นหรือยีนด้อยนะคะ สิ่งที่ครูอยากให้ trick ก็คือให้นักเรียนลองสังเกตว่ามันพบทุกรุ่นไหม ถ้าพบทุกรุ่นแล้วส่วนใหญ่จะเป็น dominant นะคะ ก็คือเป็นยีนเด่น มันก็จะต้องพบในทุกรุ่นไม่ข้ามรุ่นค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามอ้าวพบรุ่นพ่ออ้าวรุ่นลูกไม่พบเลย ไปพบในรุ่นหลานอีกที อันเนี้ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นยีนด้อย แล้วถ้าเจอเท่าๆกันทั้งชายและหญิงเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่าน่าจะเป็นโรคทางพันธุกรรมที่อยู่บนโครโมโซมร่างกาย แต่ถ้าเพศชายนะคะเป็นมากกว่าเพศหญิง มีความเป็นไปได้ว่าจะต้องเป็นโรคทางพันธุกรรมที่เป็นยีนด้อยบนโครโมโซม X นะคะ แล้วถ้าโรคไหนติดต่อกันเฉพาะฝ่ายชายเท่านั้นก็จะเป็นยีนด้อยบนโครโมโซม Y นั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้ สิ่งที่นักเรียนควรจะต้องท่องก็คือโรคต่างๆนะคะที่อยู่บนโครโมโซม X ยีนเด่นหรือยีนด้อยอย่างเช่นครูฝ้ายพูดว่าฮีโมฟิเลียเราจะต้องตอบได้เลยว่าเป็นยีนด้อยบนโครโมโซม X อันนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือ part พันธุศาสตร์เนาะสรุปเลยสำหรับ part พันธุศาสตร์นะคะสำหรับตอนนี้ถ้าเด็กๆคนไหนอยากเก็บนะคะครูฝ้ายแนะนำว่าให้ไปดูในเรื่องของกรุ๊ปเลือดเนาะ ทั้งในเรื่องของกรุ๊ปเลือดแบบ RH group แล้วก็ ABO นะคะแล้วก็ในเรื่องของฮีโมฟิเลีย G6PD นะคะ หัวล้านหัวไม่ล้านนะคะ ลักษณะขนในไก่ตัวผู้ตัวเมียอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเพราะอันนี้เป็นสิ่งที่นอกเหนือจากกฎเมนเดลซึ่งข้อสอบออกทุกปีนะคะแล้วก็ไปดู pedigree ยังไงถ้าสมมติขอบ9สามัญยังไง pedigree ต้องออกแน่นอนนะคะก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทที่ต้องเก็บนะคะก็คือพันธุศาสตร์ นะคะ ต่อมานะคะจากพันธุศาสตร์ก็จะเป็นในเรื่องของระบบหมุนเวียนเลือดแล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอสุดๆเลยนะคะเพราะนักเรียนคิดว่า โอ้มันน่าจะง่ายใช่ไหมน่าจะเก็บไหวนักเรียนคิดถูกต้องแล้วนะคะก็คือมันจะออก ขั้นแรกเลยก็คือออกแบบสัตว์ชนิดนี้หัวใจยังไงแต่มันจะไม่ออกตรงๆนะมันก็จะถามอ้อมๆเพราะฉะนั้นถ้าเรียนมีพื้นความรู้หน่อยมันก็จะสามารถต่อยอดเอาไปตอบได้ภูมิคุ้มกันนะคะก็จะถามก็ไปดูมาในเรื่องของภูมิคุ้มกันรับมากับภูมิคุ้มกันก่อเองด้วยนะโรคต่างๆวัคซีนท็อกซอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะไปดูในเรื่องของ T เซลล์ B เซลล์ด้วยเนาะเม็ดเลือดขาวชนิดต่างๆอย่างเช่นถ้ามีพยาธิอะไรเงี้ยต้องใช้เม็ดเลือดขาวชนิดไหนหรือว่าในช่วงที่เกิด เชื้อโรคเข้ามาเนี่ยตัวที่เข้าไปตัวแรกคืออะไรก็จะเป็น neutrophil อะไรเงี้ยเพิ่มจำนวนได้เร็วแล้วก็มีเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือ neutrophil เนาะอันนี้ก็คือประเด็นในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนะคะกับระบบเลือดเนาะไปดูมาดีๆนะคะหัวใจลิ้นต่างๆหลอดเลือดอย่าลืมนะ ประเด็นที่3ก็คือระบบประสาทออกคล้ายๆกับระบบเลือดคือจะต้องจำว่าสิ่งมีชีวิตนี้ใช้ระบบประสาทอะไรหรือโครงสร้างอะไรเพราะบางสิ่งมีชีวิตไม่ถึงขั้นจะเป็นระบบประสาทนะคะบางสิ่งมีชีวิตอาจจะเป็นแค่ nerve net อย่างเช่นไฮดราอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ใช่แบบระบบประสาทเต็มขั้นที่มีแบบปมประสาทมีสมองอย่างเรานะคะ ต่อมาก็คือเรื่องของกราฟนะคะกราฟ action potential depolarize repolarize hyperpolarization กราฟเนี่ยช่วงไหนประตูปิดประตูเปิดนะคะก็คือจะต้องตอบได้เลย แต่ข้อสอบจะไม่ออกตรงนะเขาจะไม่ถามว่า depolarization ประตูอะไรเปิดประตูอะไรปิดนะคะแต่ครูให้ เขาเรียกว่าไงอะดอกจันไว้นิดนึงนะคะสำหรับบทระบบประสาทตรงกราฟเนี่ยนักเรียนจะต้องเข้าใจก่อนนะว่าระบบประสาทมันมีอยู่3ประตูนะคะ leak channel นะคะ voltage gate channel แล้วก็เป็นโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มที่จะเปิดตลอดเวลาอะไรเงี้ยนักเรียนต้องไปดูดีๆนะว่าถ้าอยู่ในระยะพักประตูอะไรเปิดถ้าถูกกระตุ้นประตูอะไรเปิดประตูอะไรปิดนะคะอันนี้ต้องมีพื้นความรู้ความเข้าใจเรื่องประตูนิดนึงนะคะเรื่อง channel นั่นเอง เรื่องกราฟนะคะก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ในเรื่องระบบประสาทแน่นอนถามเรื่องสมองนะคะสมองส่วนไหนทำหน้าที่อะไรอะไรอันนี้ข้อสอบท่องจำแบบสุดๆเลยนะก็จะถามตรงตอบตรงจำได้ตอบได้นะคะ สมองส่วนที่ชอบถามก็จะมี cerebrum cerebellum hypothalamus pons แล้วก็ medulla วนๆอยู่แถวนี้ก็คือแทบจะทั้งหมดแล้วของสมองนั่นเองนะคะ ก็ที่ชอบถามที่สุดหรอก็จะเป็นเรื่องของ cerebellum เรื่องการทรงตัวเรื่องของ balance นะคะอันนี้ถามบ่อยแล้วก็เป็นระบบประสาทอัตโนมัติเลยที่ชอบเห็นก็ออกซิมพาราซิมความแตกต่างแล้วก็ต้องจำว่าอย่างเช่นม่านตาหรี่ม่านตาขยายเป็นซิมหรือพาราซิมนะคะอันนี้ก็คือเรื่องของ ระบบประสาทเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือเรื่องของพวกสารสื่อประสาทต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องพิษที่ส่งผลต่อระบบประสาทเช่นพิษของปลาปักเป้าเคยออกนะคะพิษของงูอะไรเงี้ยก็ต้องไปดูมาว่าส่งผลตรงไหนนะคะ โอเค ต่อมาอันที่ 3 แน่นอนค่ะม.5 เรื่องพืชก็ต้องเป็นเรื่องของการสังเคราะห์แสงนะคะ ส่วนใหญ่แล้วสังเคราะห์แสงออกกลไก ถ้าให้ครูเทียบนะน้ำหนักของครูอะครูจะให้ เก็บสังเคราะห์แสงก่อนพันธุศาสตร์ด้วยซ้ำเพราะเนื้อหาน้อยกว่าออกแบบถ้าเทียบอัตราส่วนแล้วออกเยอะอยู่นะคะ ก็เน้นกลไกค่ะ ในเรื่องของ cyclic non cyclic ได้อะไรระบบแสงไม่ใช่ระบบแสง การถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบไหนที่จะได้แค่ ATP นะ หรือว่าได้ทั้ง ATP และ NADPH อย่างเงี้ยค่ะ ออกกลไก ออกเปรียบเทียบ C3 C4 CAM นะคะว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงเนาะที่แบบ พืชชนิดเนี้ยนะคะ อยู่ในเขตร้อนนะ แต่ว่าเอ๊ะทำไมมันถึงยังสังเคราะห์แสงได้อะไรเงี้ยด้วยเหตุผลอะไร ก็เพราะว่า C4 CAM มีกลไกการตรึงนะคะ กลไกการเพิ่มความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่า C3 นั่นเองเนาะเรื่องของการใช้เอนไซม์ cycle ของมันก็ลองไปดู Calvin cycle เนี่ยออก ละเอียดนะ ออก 3 ขั้นของมันนะคะ ตั้งแต่ carboxylation ใช่ไหม reduction แล้วก็ regeneration นะคะเนี่ยอันนี้ก็จะออกละเอียดละเอียดเลยนะสำหรับ Calvin cycle นะคะ โอเค ต่อมา สังเคราะห์แสงไปแล้วนะคะ สิ่งที่เก็บง่ายกว่าบทที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเรื่องระบบนิเวศ ระบบนิเวศนะคะ ก็ไปดูในเรื่องของการคำนวณเรื่องของ จับทำซ้ำทำเครื่องหมายแล้วปล่อยอะไรพวกนั้นนะคะเนี่ยเอาอย่างน้อยปีละข้อนะคะ ระบบนิเวศก็ไปยิงในเรื่องของไบโอมด้วยเนาะนะคะไบโอมนะคะไบโอมแบบไหนที่พบตามภาคต่างๆ ไทยไม่พบอะไรนะคะ ทะเลทรายทุนดราทุ่งหญ้าเขตอบอุ่นเนี่ยท่องไปเลยมันก็ไม่พบในไทยนะคะ แบ่งตามอุณหภูมิกับปริมาณน้ำฝนนะคะ ไบโอมบนบกเนาะแล้วก็ ในเรื่องความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตอันนี้ออกบ่อยมาก อย่างเช่นถ้าง่ายๆนกเอี้ยงกับควายอะไรเงี้ยแต่เขาจะไม่ออกตรงๆ เพราะมันเป็นตัวอย่างที่เขาชอบยกตัวอย่างกันอยู่แล้วเขาก็จะไม่ค่อยออก แต่ถ้าเรามีพื้นฐานของความเข้าใจนะคะ เราก็จะสามารถที่จะตอบได้เนาะเราก็จะสามารถที่จะตอบได้นั่นเอง โอเค อันนี้ก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตนะคะ ต่อมามีอะไรอีก ก็จะมีในเรื่องของคำศัพท์ที่เรียนควรจะต้องรู้เพราะออกบ่อย ลองไปไล่ดูนะคะ eutrophication สำหรับทั้งหมดที่ครูพูดไปนะคะ อันนี้ก็คือข้อแรกในการที่จะเอาตัวรอดก็คือเลือกบทที่ออกเยอะมาเก็บนะคะ ก็มีพันธุศาสตร์นะคะ ระบบเวียนเลือดภูมิคุ้มกัน ระบบประสาทสังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็ระบบนิเวศ ลืมอย่างหนึ่งยีนและโครโมโซมก็อย่าลืมเก็บนะคะ มันยังอยู่ใน part พันธุศาสตร์นั่นแหละเนาะเรื่อง DNA replication transcription translation ดูเอนไซม์นะคะ ดูเรื่องของ กลไกที่จะจำลอง DNA ขึ้นมานะคะ ทั้งในหลอดทดลองแล้วก็ของจริง เช่นเทคนิค PCR อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ออกบ่อยมากๆเลย นี่ก็คือข้อแรกอยู่นะ ข้อที่2นะคะ ได้บทที่ออกบ่อยแล้ว ให้ตบท้ายด้วยบทที่เราถนัดอีก 4-5 บทนะคะ แนะนำเลย 5 บทไปเลยดีกว่า บทที่ออกเยอะ 5 บท บทที่ตัวเองถนัดอีก 5 บท ไม่ถนัดทำยังไง มันต้องมีบ้างที่เราจะต้องพอไหว แล้วแอบสังเกตนิดนึงว่าแนวโน้มมันออกเยอะไหม ถ้าแอบออกเยอะอีกก็ยิ่งดีเลย ก็รวมเป็น 10 บทละ ก็ได้อย่างน้อยคะแนนครึ่งหนึ่งละนะคะ โอเค ข้อแรกเอาข้อสอบ มาเก็บตาม โอเค สรุปอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือ 1 ก็คือเลือกบทที่ออกเยอะ 2 ก็คือเลือกบทที่ตัวเองถนัด แล้วก็ที่ชอบนะคะมา เพราะว่าถ้าเลือกแต่บทออกเยอะหมดเลย บางครั้งไปเจอข้อสอบจริงก็ไม่สามารถที่จะทำได้หมด เพราะว่าตัวเองไม่ถนัดเลยนะคะ ข้อที่ 3 ทำข้อสอบย้อนหลังค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญสุดๆ บางคนนะคะ คิดว่าชีวะเป็นวิชาที่ เฮ้ย ทำไมฉันต้องทำข้อสอบล่ะ มันต้องเป็นฟิสิกส์กับคณิตสิที่ต้องทำข้อสอบ รู้ไหมคะว่าการทำข้อสอบมันจะทำให้เรารู้ว่าชีวะมันทิ้งร่องรอย ทิ้ง keyword นะคะ ทิ้งอะไรก็ตามให้เราตามรอยเจอว่าข้อนี้คำตอบคืออะไร นะ นักเรียนลองย้อนดูในหลายๆคลิปของครูเนาะที่ครูตัดมาจากคอร์สนะคะ ให้เราได้เรียนฟรีๆอ่ะ ตรงนั้นน่ะนักเรียนลองไปดูครูจะสอนพวก trick สอนพวก keyword ต่างๆไว้ให้นะคะ ก็ลองไปสังเกตดูมันทิ้งร่องรอยหมดแหละ อยู่ที่ว่าเราจะแกะเจอหรือเปล่านะคะ ต่อมามีอะไรอีกนะคะ ทำข้อสอบย้อนหลังใช่ไหม แนะนำทำเริ่มตั้งแต่ปีล่าสุดไล่ไปสัก3ปีนะคะ โดยทำแบบละเอียดนะคะ ทำแบบละเอียดหมายความว่าอ่านทั้งโจทย์ทั้ง choice เพราะบางครั้งข้อสอบปีเราเขาจะเอาปีก่อนหน้านี้มาสลับจาก choice เป็นโจทย์โจทย์เป็น choice อะไรเงี้ย วนๆอยู่แบบนี้นะคะ แล้วข้อสุดท้ายก็คือว่าครูอยากจะฝากว่ามันไม่มีอะไรบนโลกที่แบบทุกคนพร้อม 100% มีแต่คนที่ รู้ว่าแบบ เฮ้ย มันอาจจะไม่ไหว มันอาจจะท้อ มันอาจจะอะไร แต่ยังทำต่อ จำไว้นะคะ กัดฟันสู้นะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะท้อแค่ไหน ขออย่าปล่อยหนังสือ รับรองว่าไปถึงฝั่งฝันแน่นอนนะคะ สำหรับใครอยากให้ครูฝ้ายทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างเลย อย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากติดตามเกี่ยวกับการสรุปต่างๆ นักเรียนก็ดูตรง description ได้เลยนะคะ ครูจะใส่ข้อมูลการติดต่อทุกอย่างไว้ที่ข้างล่างเนาะ โอเค ยังไงก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย